ไปแล้วเด้อนั่นไปแล้วไปแล้วไปแล้ว หิวนมล่ะครับ หิวนอนล่ะครับ
ครับก่อนครับมาเลยก่อน
เอาครับเอาครับ สวัสดีค่ะ
ขา ยก
สวัสดีครับมิ่งครับสวัสดีอ่อนๆครับมิ่งว่า มิ่งมามอบความสุขเช่นเดิมครับ เข้ามารับชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ไปเดี๋ยว เอาลง มา
เครียด สิแล่นไปหาแม่ล่ะพุ่น
ไม่เชื่อ
เครียดครับเครียด เป็นการฝึกลูกช้างนะคะ
ไปจ้ามา
อ่ะนั่งลงนั่งลงคุยกันคุยกันเร็วๆ นั่งลงคุยกันหน่อยครับ
ลง ลง
ดากคนกับดากสร้าง คือกัน ท่าแลนก็คือกันพี่น้องเอ้ย โอ้ย เอาขึ้นดีๆก่อนนั่นโซนั่น กังจะกังจางอยู่เว้ย
ดีเดี๋ยววะ มาหนูมา ไปแล้วไปแล้วโว้ย
ไปละ ไปไทยนอบัดนี้นอ
โอ้ยกินใจไข่ทอดเนาะ ไปคั่วตัว
เขาคั่วแล้วพี่น้อง ไปคั่วแล้ว ถอยถอยถอยลูกถอยถอย เขาไปหาป่นเสบียงแล้ว
ไปใส่เลยวะ ฮะ
มามามา
ไปดิ
สงสัยอันถือกินไข่ดาวแม่สีแน่ๆเลยนี่
ลงสิ
เฮ็ดไข่ดาวให้พี่ดีมนี่มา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 
เข้าก่อน
โอ้
ถอย จะไป
มามาลูกมามามาออกมาออกมา
จะไป
มันเฮียได้มันเห็ดหล่มเอ้า
อีพ่อสิไปไสครับ
ถอยถอยลูกถอย
อันนี้นี่
จะไปคุณหน้าบุญ
กินแล้วจะเฮ็ดเฮียเด้อ ไอ้อ้วน
สูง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 
ไอ้หมูอ้วนไอ้หมูอ้วน
โอ้ยเพื่อนเพื่อน
เอาบนสูงบนสูงทำไงบนสูง
ใช่หรอ พี่ดิม พี่ดิม ตรงนั้นน่ะเป๋าหัวใส่แล้ว
เล่นน้ำแล้วบัดนี้
เอา
เจ็บเจ็บเจ็บ กินน้ำครับกินนำ
กินเลย้ขี่ด้วยวันนี้ ให้ขี่วะน่ะจังกะขี่วะน่ะ ขี่ให้เหี่ยว เหี่ยวพ่อขี่พ่อ <laughs> ผัวอยู่ใส่เนาะผัวอยู่เนาะ เอ้ยอู้ใหญ่เถอะวะ ปาด ถึงจะตัวอ้วนแต่ก็ใหญ่นะครับขาใหญ่มากเลย ขามึงทำไมใหญ่แท้
มิ่งขาโจเนาะขาใหญ่นี่ละเพิ่นว่าขาใหญ่ ขาใหญ่คุ้มซอย
<laughs>
น้ำบ่ไหลมือนี่เล่นซ้ำนี่ละครับ
เอาข้าวเหนียวข้าวเจ้าน้องเดียม
เจ้าเจ้า ขักเลย
ไปพอแล้วบัดนี้ไป ไปหาแม่ไปพอละพอละ
เย็นเลย
ไปแล้ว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 เด้อพี่น้องไปแล้ว เอ้ย ทาแลนไหม เอาเถิดเถิด ไปหรือบ่ไปเอา ไปแล้วเบิ่งทาแลนเพิ่นเอ้ย ไปแล้วเด้อนั่นไปแล้วไปแล้วไปแล้ว หิวนมล่ะครับ หิวนอนล่ะครับ มิ่งไปหาป่นเสบียงก่อน
มาไหม เอาเลยเอาเลย เลยกินเลย
ปนเสบียงก่อนครับ
สร้างผู้ใดล่ะ
<laughs>
พี่น้องสร้างผู้ใดล่ะ
มิ่งลุดมิ่งลุด
ถึงรุด
มิ่งลุดอีกแล้ว
เว้ยก็อยู่หมองนี้น้ำบานี่
ลุดมาหาเสบียงนี่ล่ะแนมเห็นเสบียงเห็นกล้วยกองใหญ่ๆ
พูดแต่พูดดังพูดดังพูดนี่เรื่องไปเอาอ่ะ มึงยังดอกไป
ไปปลดเสบียงกันพี่น้อง
ไปไหม
มีทั้งหมดนะครับ18 เชือกนะครับ
เอา นี่ กล้วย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 
พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
เรื่องกล้วยกล้วยครับ
ครับก่อนรอก่อนนะรอก่อนรอก่อนรอก่อน
อุ้ย
มานั่งอย่างอยู่นี่มาออกมาพี่ป้าป้าป้า
พี่น้องเอ้ยสร้างมาปนของละบานี่
รอก่อน รอก่อน
มิ่งมาปนของละบานี่
แนมเห็นกองกล้วยเนาะมิ่งเนาะ
โอ้เห็นกล้วยเด้อครับพี่ มิ่ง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 คนพี่ดาวเลยนี่
ไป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  มาเอาเลยพอดี
มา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 เด้อมาเด้อ
เอาบ่นี่เอาบ่นี่กล้วยนี่อุ้ยกล้วย
อยู่ขิงนิ่งเลย
มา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 นี่มา
อันนี้เร็วกล้วยวีใหญ่เร็วเร็วเร็ว
นี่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 มา
เอาดิบ่นี่
นี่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  มานี่ นี่นี่ เรื่องเฮ้ยเดี๋ยวเอาบ่เนี่ย ครับก่อนครับเลยก่อน
เอาครับเอาครับ
เออ นมอย่างเดียวเลย
เอากินบ่นี่กล้วยกินบ่นี่
อุ้ยแหมงเดี๋ยวผมก็สนใจเลย นมอย่างเดียวเลย
เศร้าตอนนมเม็ดไวๆพุ่นน่ะ
อะไร
เบิดแล้วเบิดแล้วเบิดแล้ว
เฮ้ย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 
เฮ้ย
ก่อนเลย
ครับก่อน ครับก่อน
มิ่งมิ่ง
รอก่อนรอก่อน นั่งลง
จับได้ยังครับจับได้ยัง
นั่งลง
ไปแล้วไปแล้ว รอมิ่งกลับคืนแล้วพี่น้อง
มาลงมาลง
พุ่นไปพุ่นไปพุ่นไปพุ่น
มาเดี๋ยว
ไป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 เข้าห้องเข้าห้องแล้วพอแล้วไปนอนไปนอนบัดนี้ เอินไปเอินไป เอาเสือกออก
มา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 
ไปเข้าห้องไปเข้าห้องปะเบ้อ
เข้าไปยืนก่อนขับรอดิ ขับรอสิ
เฮ็ดจังไดสิได้กินลูก
ขับรอก่อนนั่งลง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 
เฮ็ดจังไดเฮ็ดจังได
นั่งลงนั่งนั่งนั่ง นั่งลงก่อนนั่งลง
นั่งลงนั่งลง
นั่งลง นั่งลง นั่งลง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  นั่งลงนั่ง นั่งลง ไม่นั่งลงไม่ใช่สวัสดี ต่อไปเลยต่อเลย
ส่งน้องมิ่งเข้าห้องเรียน หาแม่แล้วนะคะนี่
ครับก่อน
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ครับ
บ่ไปดอกบ่ไปบ่ไป
มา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  เร็วเร็ว
พอแล้วพอแล้ว
เร็วเร็ว หัน
โอ้ ส่งเสียง
มามามาลูกมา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  มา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 
อยากนอนแล้วตากระปือเพราะตาแล้วไปนอนเลยไป
มานี่เดี๋ยว
มาเด้อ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  อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์ค่ะ
นอนก่อนนอนลง นอนลง นอนลง นอนลง
เป็นกำลังใจให้พวกเราชาวช้างทุกช่องค่ะ
นอนลงนอนลง นอนลง
นอนลงนอนลงลูกนอนลง อันนี้ซะ
มามาลูกมามามา นี่มามามาเดี๋ยว
แล้วสิกินนมนอนแล้ว ได้เวลากินนมได้เวลานอนละครับ อย่าลืมเข้ามากด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วมาพบกับมิ่งใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ